อีกครั้งนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทปฏิบัติการวิชา Animal Product อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์นะครับการปฏิบัติการผ่านระบบออนไลน์ที่หลาย ๆ ท่านจะรู้เลยว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมในรายวิชาของเราก็คือเป็นรายวิชาที่มีการบูรณาการ ระหว่างงานวิจัย การเรียนการสอน งานบริการวิชาการแก่ชุมชน รวมไปถึงเรื่องของกิจกรรมเสริมหลักสูตร วันนี้เราจะพาทุกท่านลงไปแลบที่ลึกกว่าเดิมนิดหน่อยนะฮะก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์นะฮะผลพลอยได้จากปศุสัตว์คือผลิตภัณฑ์น้ำนมนั่นเองนะครับวันนี้เราจะนำน้ำนมแพะมาทำเป็นบอดี้โลชั่น นะครับบอดี้โลชั่นที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านอย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากนัก ครับก็เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับวัตถุดิบหลักที่เราจะนำมาทำผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้วัตถุดิบหลักตัวแรกนั่นก็คือน้ำนมแพะนะครับซึ่งน้ำนมแพะอย่างที่บอกนะครับว่ามีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูง ด้วยโครงสร้างโมเลกุลของเม็ดไขมัน เม็ดโปรตีนนะฮะที่ค่อนข้างเล็ก สามารถที่จะเก็บรักษาหรือซึมซับเข้าสู่เซลล์ผิวหนังได้ ดังนั้นเป็นวัตถุดิบที่สำคัญอย่างหนึ่งและสามารถนำมาใช้กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวได้ด้วยเช่นกันนะครับอีกตัวหนึ่งที่เราขาดไม่ได้อย่าง เป็นงานวิจัยของคณะเราเองนะครับเป็นงานวิจัยของบุคลากรของคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรของเรา นั่นคือน้ำมันทานตะวันสกัดเย็นนะครับผลพลอยได้จากโครงการทานตะวันหลังนานะครับวันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงานวิจัยนะครับทีมนี้ให้วัตถุดิบเรามาเพื่อมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ เราก็จะมีสารปรุงแต่งหรือสารเคมีบางอย่างนะครับ ที่เราสามารถหาซื้อได้ในร้านเคมีภัณฑ์ทั่วๆไป แต่ขออนุญาตเน้นย้ำนะฮะว่าต้องเป็นฟู้ดเกรดเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักนะครับ ครับผมกลับเข้ามาสู่กระบวนการและวิธีการทำโลชั่นบำรุงผิวจากน้ำนมแพะของเราวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวอีกแล้วนะคะเพราะว่าตามคอนเซ็ปต์ของเราแล้วเราต้องไม่ทำงานคนเดียวนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่บ้าน ก็ไม่รู้บ้านใครนะฮะก็รู้สึกจะบ้านใกล้ๆนี่แหละนะฮะคงไม่ไกลเท่าไหร่ครับวันนี้น้องทรายนะครับน้องทรายอา say hello หน่อยเร็วน้องทราย
สวัสดีค่ะ
น้องทรายนะฮะวันนี้น้องทรายอาสามาเป็นผู้ช่วยนะครับในการทำแลบของเราวันนี้ทำบทปฏิบัติการของเราวันนี้ วันนี้พาน้องทรายทำโลชั่นบำรุงผิวเนาะ ปกติน้องทรายผิวแห้งหรือผิวมัน
ผิว แห้งค่ะ
ผิวแห้งเหมาะมากบอกเลยวันนี้ครูบอกเลยว่าโลชั่นน้ำนมแพะเหมาะมากสำหรับคนผิวแห้งนะฮะยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวก็ไม่รู้ว่าหนาวได้กี่วันเนาะหัวหินนะฮะบรรยากาศแถวเพชรบุรีอยากให้ทุกท่านมาชิมบรรยากาศที่นี่มากที่นี่เรามี3ฤดูในวันเดียวเนาะประมาณนั้นก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันเรื่องของธรรมชาติเราคงไป ทำอะไรกับธรรมชาติไม่ได้นะฮะแต่ว่าเราสามารถทำอะไรกับผิวของเราได้เนาะน้องสายเนาะทีนี้วันนี้นะครับเราจะมาเริ่มทำกันเลยเดี๋ยวน้องสายจะได้เอาผลงานไปโชว์ด้วยช่วงนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะฮะช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ดังนั้นจริงๆอันนี้สามารถทำเป็นของฝากได้นะครับเป็นของที่ระลึกสำหรับงานปีใหม่ได้ด้วย นะครับอ่ะเรามาเริ่มดูก่อนนะฮะน้องสายวันนี้เมื่อสักครู่นี้ ครูให้น้องสายเตรียมวัตถุดิบแล้วนะฮะน้องสายเตรียมวัตถุดิบให้เราแล้วด้วยนะครับจริงๆน้องสายมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าน้องสายแอบอยู่ข้างหลังนะฮะเตรียมวัตถุดิบให้เรานะครับวันนี้เราจะแบ่งโซนเป็น3เป็นทั้งหมดเป็นเซตเนาะมีทั้งหมด5เซตด้วยกันนะครับสารเคมีที่เราจะใช้วัตถุดิบที่เราจะใช้เซตแรกนะครับก็จะเป็นวัตถุดิบหลักของเรานะฮะมีน้ำนมนะฮะมีน้ำนะครับโลชั่น มีความจำเป็นต้องรักษาความเราต้องมีความชื้นดังนั้นเราใช้น้ำนะฮะน้ำอันนี้ต้องเป็นน้ำสะอาดนะฮะน้ำสะอาดคือน้ำที่เราผ่านกระบวนการกรองมาแล้วนะครับทีนี้ตัวแรกเราจะต้องละลายด้วยความร้อนแต่เอาไว้ก่อนนะฮะเซต A เนี่ยเซตแรกเซตที่1เนี่ยเอาไว้ก่อนนะฮะเราจะมาทำเซตที่2ก่อนเหตุผลเพราะว่าเซตที่2จะเป็นสารปรุงแต่งหรือสารเคมีที่ละลายยากนิดหนึ่งดังนั้นจะต้องใช้ความร้อนแต่บอกน้องทรายก่อนนะฮะว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้ความร้อนแต่สารเคมี3ตัวนี้ไม่สามารถสัมผัสความร้อนได้โดยตรง ดังนั้นน้องทรายจะต้องใส่บีกเกอร์แล้วไปตั้งในน้ำร้อนอีกทีหนึ่งนะครับน้องทรายเตรียมเลยละกันครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้มีบีกเกอร์มาให้แล้ว นะฮะมีบีกเกอร์มาให้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนบีกเกอร์นิดนึงนะครับ เราเอาสารละลาย3ตัวนะครับตั้ง hot plate นะครับ ตั้งใส่น้ำเลย ใส่ไปเลยไหมครับ ใส่ไปเลยครับ
ใส่เข้าไปเลย
ใส่ได้เลยครับ มาละ เซต B มี3ตัวเนาะเซต B 3ตัว อ่ะ เอ๊ะแท่งแก้วเราไปไหนเนาะเมื่อกี้เนาะ อ่ะได้แล้วได้แล้วแท่งแก้วอยู่นี่นะครับ เราได้แท่งแก้วแล้วนะครับอ่ะตั้งน้ำร้อนเลยครับผม น้องซาจะต้องคนเรื่อยๆนะครับคนให้ละลายนะครับ เป็นไงบ้างครับละลายหรือยังเอ่ย
แล้วได้แล้วค่ะ
ละลายแล้วถ้างั้นเราพักไว้ก่อนเนาะเซต B เราพักไว้ก่อนนะครับเราพักไว้ก่อนนี้เราไปละลายเซต A นะครับละลายเซต A นะครับ เซต A มีอะไรบ้างเนาะอันเนี้ยถืออุปกรณ์ไว้ก่อนนะครับอันแรกเรามีน้ำนะครับเราเติมน้ำลงไปเลยนะครับ เราเติมน้ำลงไปเลยนะครับ น้ำเราใช้ประมาณ500นะฮะ500 ml ไม่ใช่ประมาณสิต้อง500 ml นะครับเราใช้500 ml เปิดไฟเลยนะครับเปิดไฟอ่อนๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน200องศา นะครับไม่เกิน200องศา ก็พอน้ำเริ่มอุ่นแล้วเราก็เตรียมสารประกอบตัวอื่นลงไปด้วยนะครับวันนี้เรามีอะไรบ้างเนาะ สารประกอบเราใส่อย่างละนิดนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าตามสูตรเราใส่นิดเดียวนะครับเราจะเน้น น้ำนมนะครับเป็นตัวสำคัญ น้ำเริ่มร้อนยังครับ เริ่มร้อนแล้วเราก็จะทำการคนไปเรื่อยๆนะครับ
แค่นี้คนได้เลยค่ะ
ได้เลยจ้ะ คนเลยโอ้โห จะเป็นเนื้อโลชั่นแล้วอ้าวยังใช่ไหมฮะอ๋อยังเพิ่งใส่นมเองนะครับ
ยังค่ะ
ก็ใจเย็นๆนะฮะทุกท่านอย่าใจร้อนนะครับ จริงๆคณะสัตวศาสตร์ของเรา มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์ค่อนข้างจะหลากหลายนะฮะ ผลิตภัณฑ์โลชั่นบำรุงผิวหรือบอดี้โลชั่นเป็นอีกหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากผลพลอยได้ทางปศุสัตว์ของเรานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามีการทำสบู่น้ำนมแพะสัปดาห์ที่แล้วเสียดายน้องทรายไม่ได้มาเนาะถ้าน้องทรายได้มาถ้าน้องทรายก็จะได้ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งไปโชว์ที่บ้านด้วยแต่ไม่เป็นไรอันนั้นเป็นเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วนะครับเดี๋ยวน้องทรายไปติดตามดูในช่อง YouTube ของเราก็ได้
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนวันนี้น้องทรายมีโอกาสได้เรียนโลชั่นแล้วก็อย่าลืมกลับไปบอกที่บ้านด้วยนะครับบอกเพื่อนๆด้วยถ้าอยากจะเรียนถ้าอยากจะสนใจอยากจะเรียนทำผลิตภัณฑ์พวกนี้สามารถติดต่อมาที่สัตวศาสตร์ของเราได้นะครับ นมเริ่มอุ่นหรือยังเอ่ยงั้นเราเติมตัวต่อไปนะครับ
เริ่มแล้วค่ะ
อันนี้ค่อยๆละลายนะครับค่อยๆละลายไปนะครับ อย่าให้มันจับตัวเป็นก้อนนะครับ เป็นไงครับละลายยัง
ละลายแล้วค่ะ
โอ้ยังเป็นเม็ดอยู่เลยไม่ได้นะครับถ้าเป็นเม็ดแบบนี้มันจะไม่เข้ากันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแล้วยังไม่ละลายวันนี้ครูมีตัวช่วยแน่ เราทันสมัยนิดนึงนะครับเราสามารถใช้เครื่องตีไข่นะครับเป็นตัวตีนะครับเราก็จะปั่นนะครับเพื่อให้เนื้อมันเข้ากันเห็นไหมฮะเร็วขึ้นไหม อันนี้พับเก็บใส่อันนู้นไว้เลยนะครับ เราก็จะเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันเริ่มละลายแล้วน้องสายชมต่อเลยนะครับก็ปั่นไปเรื่อยๆโลชั่นจะออกมาดีหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคนตี ถ้าเราตีไม่ขึ้นก็แสดงว่าฝีมือเราไม่ถึงขั้นไม่ได้วันนี้เราต้องออกมาดีเนาะเพราะว่าเราจะเอาไปเป็นของฝาก คิดไว้หรือยังจะไปฝากใครบ้าง
อ่าให้แม่ค่ะ
โอ้โหน่ารักมาก บอกเอาไปให้แม่นึกว่าจะเอาไปให้แฟนอะไรอย่างเงี้ย วันหลังตกลงน้องสายมีแฟนยังเอ่ย ยังไม่มี นึกว่ามีแล้วจะได้ให้แนะนำครูบ้างเป็นโสดมา40 กว่าปีแล้วยังไม่มีแฟนเลยนะครับเอาก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่มีแฟนนี่แหละดีแล้วโลชั่นของเราจะเป็นตัวดึงดูดอ่ะว่าไปนู่น อ่ะพอมันเข้ากันแล้วนะครับเราเริ่มใส่ อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้นิดเดียวนะครับไม่ได้ใส่เยอะขออนุญาตมือเคาะนะครับเพราะว่าเป็นผงเล็กมากกลัวไม่เข้ากัน นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับเริ่มเป็นแล้วเห็นไหมฮะเริ่มเป็นฟองนะครับโอ้เหมือนไข่ขาวเลย <laughs> พอตีแล้วเป็นฟองนมขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ น้องทรายเตรียมสารละลายส่วนของ B ไว้ใช่ไหมครับเราเติมลงไปเลยนะครับ เราเติมลงไปเลยเห็นไหมครับ เราเติมส่วนผสม B ลงไปนะครับส่วนผสมส่วนที่2ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ นะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆให้เข้ากัน นะครับ เป็นไงครับเมื่อยมือยาง
เมื่อยแล้ว
มาเดี๋ยวครูช่วยตีแต่ว่าน้องทรายต้องเริ่มทยอยใส่ A B C D ตามลำดับเลยครับอันนั้นจะเทยากหน่อยเพราะนั้นต้องอาจจะต้องใช้ช้อน
ตามลำดับใช่ไหมคะ
นะครับ ค่อยๆใส่นะครับ โอ้โหวันนี้เราต้องได้โลชั่นสวยแน่เลย คนสวยมาทำนะครับ อาศัยครูคงไม่ เท่าไหร่เพราะครูไม่ได้สวยเนาะ เราต้องให้คนสวยทำนะครับ สีสวยมากนะครับ ได้แล้วตัวต่อไป ถือไว้ก่อนก็ได้ลูกอันนั้นนะ ใส่ลงไปอีกนิดนึง อย่าลืมนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปของเรานะครับเราจะมีบอกว่าสารส่วนผสมที่เราเทลงไปเมื่อสักครู่มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมีบอกทีหลังนะครับ มีเกล็ดแยกย่อยอันนี้คืออะไรเอ่ยสีเหลืองๆ
Sunflower ค่ะ
อ๋อ sunflower oil นะครับ sunflower oil เราใส่ลงไปด้วยเติมวิตามิน E นะครับ ตอนนี้ครูขออนุญาตปิดไฟนะครับ ปิดไฟแล้วเพราะว่าครูมีความรู้สึกว่าอุณหภูมิมันสูงแล้วนะครับอุณหภูมิสูงมากถ้าอุณหภูมิสูงมากเกินไปนะครับมันจะทำให้ตัว ผลิตภัณฑ์ของเรา นะฮะอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สูญเสียคุณค่าเนาะสูญเสียคุณค่านะครับ โอ้โหเราใส่นิดเดียวจริงๆนิดเดียวจน อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้คนตวงสารนะครับ คนตวงสารตวงเก่งมาก อันนี้เราใช้แค่ประมาณ 0.5 ถูกไหมครับ 0.5 กรัมนิดนึงเป็นตัวทำให้เกิดเจลนะครับ อันนี้เป็นตัวน้ำมันด้วยนะครับ ตีข้างล่างแล้วกันนะครับ ต่อไปใส่อะไรอีก เราน้ำเราพอหรือยัง เรายังไม่พอถูกไหมครับ เราไปเอาน้ำมาเลยจ้า น้ำที่เตรียมไว้2 บีกเกอร์เล็กอะค่ะ นั่นแหละนะครับเอามาเลยเติมน้ำลงไปหน่อย เริ่มเยอะแล้วนะครับเริ่มเยอะแล้ว เนื้อเนียนสวยมาก เริ่มสวยแล้วนะครับลำดับต่อไปเลยครับ เหลือส่วนผสมสุดท้ายเอามาเลยครับผม ส่วนผสมสุดท้ายจะเป็นพวกสารสกัดจากพืชธรรมชาตินะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวก Apple Extract เนาะประมาณนั้นนะครับใส่เลยครับ ใส่เลยครับใส่ลงไปเลย พวกนี้มีคุณสมบัติในการทำให้ผิวกระจ่างใสนั่นเองนะครับ วัยรุ่นชอบ อย่าว่าแต่วัยรุ่นนะฮะครูก็ชอบนะ ครับผมหลังจากที่เราตีไปได้สักประมาณ10นาทีเนาะเราก็จะได้เนื้อครีมนะครับที่ออกมาเป็นลักษณะ หนืดๆข้นๆในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าได้หรือยังเอ่ยน่าจะได้แล้วเนาะ ได้หรือยังอ่ะลองปิดดูปิดเครื่องแป๊บนึงเอาขึ้นมาดูเดี๋ยวลอง test เดี๋ยวครูขอ test นิดนึง ปึ๊บ นะครับ โอ้โหลองดูนะครับ ว้าว โอ้โห เนียนกริบเลย แหม ตีดีนะฮะ อันนี้คนตี ต้องยกความดีความชอบคนตี ขาดอย่างเดียว ขาดอะไรเอ่ย
กลิ่น
กลิ่นถูกต้อง วันนี้น้องทรายแอบเลือกไปแล้วนะฮะน้องทรายแอบเลือกแล้ว น้องทรายเลือกกลิ่น
มะลิค่ะ
ทำไมน้องทรายเลือกกลิ่นมะลิ
ชอบค่ะ
น้องทรายรู้ไหมว่ามะลิแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าน้องทรายเป็นคนรักครอบครัว ถูกไหม อย่าลืมนะฮะว่าถ้าใครสนใจนะฮะเรียนรู้กับเราได้นะฮะคนที่ชอบดอกมะลิเป็นคนชอบคือเป็นคนรักครอบครัวหายใจเข้าหายใจออกเป็นครอบครัวหมดนะฮะแสดงว่าน้องทรายเป็นคนรักครอบครัว มีใครสนใจนะฮะ น้องทรายยังโสดนะครับ แล้วก็รักครอบครัวด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ก็ว่าไปนั้นแหละนะฮะครูก็พูดไปนะครับ ใส่เยอะไหม
ไม่เยอะ
นะครับประฟูมเราใส่ไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก4หยดนะครับ4-5 หยดนะครับ ตีเลยครับ หอมมาก หอมกลิ่นไทยๆเหมาะกับน้องทรายมากนะครับ บอกเลยกลิ่นนี้เหมาะกับน้องทรายมาก เป็นผู้หญิงสวย สวยแบบไทยๆนะครับ สุดยอดจริงๆ อันนี้เราขออนุญาตแบบที่มันติดขอบนะครับ ก็เอาลงนิดนึงนะครับ ให้มัน โอ้สวยมากเลยน้องทราย นี่ขนาดครูตียังไม่ได้สวยเท่าหนูตีเลยนะเนี่ย อันนี้ไปทำขายที่บ้านได้นะครับ บอกคุณแม่นะ โอเคสวยมากครับ พอละมั้งครูว่า เดี๋ยวถ้าตีมากกว่านี้จะเป็นวิปปิ้งครีม <laughs> พูดมาแล้วอยากกินขนมเค้กนะฮะ ใจเย็น นะครับ โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราลอง test อีกครั้งหนึ่ง สุดยอดมาก เป็นไงครับเนื้อเนื้อเนียนสวยมาก เพียง1 นาทีซึมเข้าเซลล์ผิวหนังได้เลยนะครับ หอมไทยๆหอมไทยๆจริงๆนะครับอ่ะน้องทรายวางอุปกรณ์เถอะครูว่านะครับเดี๋ยวครูช่วยวางเนาะ นะครับ แล้วเราเดี๋ยวเตรียมแพคเกจจิ้งกัน ก็สำหรับการบรรจุนะครับ ปกติเราก็จะมีหลอดบรรจุนะครับ ก็บรรจุใส่ขวด ลักษณะแบบนี้นะครับ โอ้จริงๆถ้าเรามี syringe ใหญ่กว่านี้ก็จะดีนะครับ แต่บังเอิญวันนี้เรามีในห้องแลบเรามี syringe เล็ก แต่ก็ใช้ได้นะครับ ขอเป็น syringe ที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ จะได้สะอาดสะอาดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้ว เป็นไงบ้าง
หอมมากเลยค่ะ
โอ้หอมมากเลย โอเคนะครับ เราก็ได้ผลิตภัณฑ์โลชั่นบำรุงผิวจากน้ำนมแพะผสมน้ำมันทานตะวันนะครับ ซึ่งก็มีวิตามินอ e สูงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราได้ผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องสายก็ได้ผลิตภัณฑ์ไปฝากคุณแม่แล้ว อย่าลืมนะครับ คุณแม่ว่ายังไงบ้างเนี่ย อย่าลืมกลับมาเล่าให้อาจารย์ฟังด้วยนะครับ รอบหน้ามาอีกไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้ได้ค่ะ ได้ค่ะนี่คือครูไม่ได้บังคับนะ <laughs> คำตอบเหมือนคนโดนบังคับยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ฝากน้องทรายละกันนะครับ ถ้าสมมติว่าน้องทรายกลับบ้าน แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากจะเรียนรู้นะครับอยากจะเรียนวิธีการหรือเรียนปฏิบัติในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์ ก็มาเรียนที่เราได้นะครับ ตอนนี้เราได้ผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ ให้น้องทรายมอบเรามอบให้น้องทรายนะครับเป็นของที่ระลึกนะคะแล้วก็ฝากน้องทรายให้คุณแม่ด้วยอันอีกหนึ่งขวดให้คุณแม่ด้วยที่เหลือครูยึด <laughs> ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราไปแจกของขวัญปีใหม่กันแล้วได้ของขวัญปีใหม่กันแล้วนะครับ ก็ฝากถึงทุกท่านนะครับที่สนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม อยากจะเรียนปฏิบัติเพิ่มเติม อยากจะได้องค์ความรู้ในด้านปฏิบัตินะฮะสามารถติดต่อเราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032594037 คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยศิลปากรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ